จิมมี่ วันนี้เรามาเดินเล่นกัน บรรยากาศดีเลย เรามาทำอะไรกันนะเดินเล่นอาบแดดกันดีกว่า เฮ้ย จิมมี่ได้ยินเสียงอะไรเปล่า
ได้ยิน
เสียงอะไร
เสียง Siren Head
Siren Head เหรอ Siren Head อีกแล้วเหรอ เดินไปดูกันว่ามันคือ Siren Head อะไร Siren Head อะไรนะจิมมี่
Siren Head หัวปืน
หัวปืนเหรอ
ใช่
นี่ไงจิมมี่มันอยู่นี่เอง มันคือไซเรนเฮดหัวปืน ปืนอยู่บนหัวมัน หัวมันเป็นปืน มันมองซ้ายมองขวา มันจะหาเรานั่นเอง แต่มันหาเราไม่เจอหรอก เพราะว่าเราแอบอยู่นี่เอง มองไปเถอะจ้า ไม่เห็นฉันหรอก
หรือเปล่าเมื่อกี้มันเป็นไท Siren Head หัวปืน
ใช่
ทำยังไงดีเราแอบมัน
ต้องแอบ ต้องแอบมันเพราะว่าก่อนมันจะยิงเรา
โอเคหาที่แอบแล้วจิมมี่
Siren Head หัวลำมัน Siren Head หัวลำโพงมันอยู่ตรงนี้
มันมาแล้วอีกตัวหนึ่ง นี่มันคือไซเรนเฮดหัวลำโพงจิมมี่
ใช่มามา
แอบมันจิมมี่แอบมัน เราทำไงดีอะเราไม่มีอาวุธจะสู้มันนะจิมมี่
โอ้โยนระเบิด
จิมมี่มีระเบิดเหรอ โอเคโยนไปโยนไปอีกจิมมี่
โยน
โยนไปอีก
โยน
โยนไปอีก <laughs> ฆ่ามันฆ่ามันเก่งมากจิมมี่
โยน
นี่ Siren Head Siren Head โดนระเบิดตายไปแล้ว
Siren Head
Siren Head หัวปืนอยู่ตรงไหนจิมมี่
อยู่ตรงนี้มันอยู่อย่าให้มันยิงเรา
อ่าอย่าให้มันลิงเราโอเคโยนโอเคโยน
ให้มันยิงเรา
โอเคระวังจิมมี่มันตายหรือยังจิมมี่
ยัง
โอเค
โยน
เราต้อง
โยน
เย้มันตายแล้วจิมมี่เย้จิมมี่ทำได้เย้เราฆ่ามันสำเร็จจิมมี่ bye bye